มาขอตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเริ่มมีสมาชิกเพื่อนที่ใช้งานเกิดอาการนี้กันหลายคน ไม่รู้ว่าจะชี้ได้ชัดเจนหรือเปล่าว่ามันเกิดจากสาเหตุนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ NVDA หรือ JAWS for Windows บนระบบปฏิบัติการ Windows 10 Windows 11 นะครับ แล้วสมมุติตอนนี้ผมอยู่ที่
Recycle bin 2.
เสียงของ IBM TTS ร่วมกับ NVDA เวอร์ชัน2024.2 แล้วผมก็จะเปลี่ยน Synthesizer ผมกด NVDA Key Control S Sierra
Select synthesizer dialog.
แล้วผมก็เลื่อนไปที่
Microsoft Speech API version 5.
Microsoft Speech API version 5 นะครับ ผมกด Enter ตึ้ง
Desktop List Recycle Bin
อ้าวของผมก็ใช้งานได้ตามปกติ คือผมเองก็เคยเจออาการนี้เหมือนกัน และตอนนั้นก็หงุดหงิดงุนง่าน แล้วก็คือไม่ได้เจออาการนี้นะครับ ลืมบอกไป <laughs> เจออาการว่าพอกดอยู่ที่เนี่ย
Select it Microsoft Speech API version 5
Microsoft Speech API version 5 กด Enter จะมีเสียงดัง ตึง ตึง อย่างเงี้ย ถ้าใช้โปรแกรมจอของผมใช้จอ 2022 นะครับ ก็ Escape อะไรไป ก็ยังใช้ตาทิพย์ได้ แต่ถ้า NVDA เนี่ยใช้ PPA ตาทิพย์ไม่ได้เลย คือ Sapi5 แจ้งว่า Error ทันทีเลยนะครับ Error ทันที แล้วผมไม่ได้เจอเฉพาะ Sapi ด้วยนะ ผมใช้ Sapi ได้ แต่วันหนึ่งผมอยากเปลี่ยนไปใช้
Windows One Call Voice
Windows One Call Voice Enter ไปตึง คือเข้าไปใช้เสียง David Sierra ไม่ได้ ผมลองตั้งข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ถ้าใครเจออาการนี้ อย่าเพิ่งลง Windows ใหม่นะครับ อย่าเพิ่งลง Windows ใหม่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปใช้เสียง ของ
E S E P S Microsoft Desktop List
ตาทิพย์เหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อประมาณเดือนพฤษภามิถุนาเรามีการได้รับการแบ่งปันของเล่นมาให้เราเล่นและสนุกสนานกันและตื่นเต้นกันมากเลยก็คือตัวนี้
Off 2 7
ไม่ใช่ไม่ใช่
.1
อันนี้ OBS นี่มันหน้าจอผม
Folder
คือในเนี้ยคือรวมเหล่าเลย เพื่อนๆโฟลเดอร์นี้ถ้าเพื่อนๆตาดีเห็นเนี่ยโอ้โหผมก็โหลดมาเล่นเหมือนกันน้องๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
New folder New folder
คือตัวนี้
Extra TTS Voice Pack for SAP 5 V 1.2 Win 41 Only 1 off 22
Extra TTS Voice Pack เนี่ยนะครับEnter เข้ามาปุ๊บ
Items View 0 Name Five
แล้วเราก็แนะนำกันว่าให้ไปติดตั้งโฟลเดอร์ที่เท่าไหร่ โฟลเดอร์ที่ 7 ใช่ไหม
1 Classic
เราก็เลื่อนลูกศรลงไปที่
2 3 F 4 5 1 6 คอ 7 Azure Air off 10
7 ชัวอันนี้คือเสียงตามพีเพตาทิปนะครับ คือ ผมตั้งข้อสังเกตว่า น่าจะเกี่ยวข้องกัน แต่ไม่ยืนยันเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นทุกคนเนาะ อาจจะเกิดจากว่าบางคนผมไม่ชี้ชัดแล้วกันนะ อาจจะ 1 เราติดตั้งโฟลเดอร์นี้แล้ว
6 7 Azure 8 of 10
7 Azure เนี่ยครับ เรากด Enter เข้าไป
Items view F
แล้วเราก็เลื่อนลูกศรลงไป หรือกดตัว I หา
I installer.exe 4 of 6
installer.exe เรา Enter แล้วก็ทำการ install กดยืนยันการติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้งานเปรมบดี ใช้งานเสียงไบรอัน ใช้งานเสียงวิเวียน multi language นิวงนิวัฒใช้งานได้สบายเลย แล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันก็เกิดอาการ Sapi5 Error แบบเมื่อกี้ไม่ใช่แบบเมื่อกี้แบบที่ผมบอกว่ามีสมาชิกเจอ ซึ่งผมเลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าคุณเคยมีการลองเล่นส่วนเสริมฟังก์ชันเสริมตัวเนี้ยที่จะเอาตัว Azure เนี่ยครับที่เป็นในส่วนของเสียงจาก Microsoft Edge แล้วกัน มาใช้เชื่อมกับ Sapi5 เนี่ย คุณเคยหรือเปล่า ถ้าเคยเนี่ยนี่คืออาจจะเป็นสาเหตุนั้นได้ สาเหตุนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็น Sapi5 หรือ One Call เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าคุณกด Backspace ย้อนกลับมา
Items view 7
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่โฟลเดอร์
6 Cortana 7 of 10
เนี่ย 6 Cortana
5 1 Call 6 of
5 One Call ผมก็ไปลองติดตั้งไฟล์ .reg ไปติดตั้งพัทละด้วย ซึ่งมันมีผลกระทบนะครับ มันมีผลกระทบบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง หลายๆคนถึงบอกว่าให้อยู่ที่แค่โฟลเดอร์ที่
6 7 Azure 8 of 10
7 แต่ถ้าคุณติดตั้งโฟลเดอร์ที่ 7 แล้วยังเจออาการนั้น ให้หาไฟล์นี้ให้เจอแตกไฟล์ให้เรียบร้อย ใช้เสียงเป็น
C E S E P S
eSpeak ก็ได้
E S E P S
IBM TTS ก็ได้เนี่ย
Extra TTS
แล้วเข้ามาที่โฟลเดอร์ Extra TTS Voice Pack เนี่ย แตกไฟล์เรียบร้อย แล้วมาหาโฟลเดอร์ที่
6 7 Azure 8 of 10.
เนี่ย 7 Azure เนี่ยครับ
6 7 Azure 8 of 10.
Enter เข้าไป
Items view list.
แล้วกดตัว I หา install
I installer.x 4 of 6.
installer.x นะครับ enter ปุ๊บ
Natural voice SAPI adapter installer dialog
หรือบางคนเนี่ยเห็น National Voice เนี่ยตัวเนี้ยมี SAPI Natural Voice Adapter SAPI เนี่ยมีการเผยแพร่อยู่ในเว็บที่คุณก็รู้ว่าใครอันนั้นผมเองไม่ได้ไปเอาจากนั้นนะ ก็เนี่ยมันจะให้เราติดตั้งใหม่ คุณก็แท็บไปที่
Include Microsoft Edge all supported land close button about button installation status grouping 32-bit install button alt plus I uninstall button alt plus U install button alt plus S voice enumerate installation status uninstall install button alt plus I.
เนี่ย นะครับ ผม ก็ install alt plus i เนี่ย ผมก็จะกด install ไปนะครับแท็บมาที่ install alt plus i เนี่ย แล้วเราก็ install ยืนยัน install install เสร็จโค้ดก็เสร็จแล้ว แล้วก็ ลอง Restart NVDA ใหม่อ่ะ
7.
ผมปิดไปนะครับ
Desktop list.
สมมุติว่า install เสร็จแล้วก็คือพูดง่ายๆครับ คิดอะไรไม่ออก ตัวนี้น่าจะเป็นปัญหา ก็ติดตั้งทับลงไปเลย พอติดตั้งทับกด Ctrl Alternate N หรือ Insert F4 ปิดจอ เรียกจอใหม่ หรือเรียก NVDA ใหม่ Ctrl Alternate N ปุ๊บ ผมก็จะปิด NVDA แล้วเปิด แล้ว
Taskbar.
ลองเปลี่ยน SAPI ใหม่ NVDA key บวก Ctrl S
Select synthesizer dialog.
เลื่อนลูกศรหา
Microsoft Speech API version.
Enter
P P
ก็จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ นี่ด้วยประสบการณ์ของผมเองก็โดนไป ตอนนี้ผมตั้งแต่เดือนมิถุนาผมรู้สึกผม2ครั้งแล้วนะเพื่อนๆ ที่เครื่องนี้ก็มีอาการเหมือนกัน 2 ครั้ง ที่อยู่ๆ Sapi5 Error 1 ครั้ง แล้วก็ Windows One Call Error อีก 1 ครั้ง ผมก็ใช้สถานการณ์นี้แต่ว่ามีเพื่อนๆโทรมาอยู่เรื่อยๆ ในบริการหมอคอมที่สายด่วน 1414 เป็นระยะนะครับ เลยคาดการณ์ว่าบางคนอาจจะเล่นมากกว่าโฟลเดอร์ที่ 7 อาจจะไปโฟลเดอร์ 6 โฟลเดอร์ 5 ไปกดที่ไฟล์เล็ก .reg นะครับ registry แก้ registry แล้วมันก็จะอาจจะเจออาการที่ใกล้เคียงหรือคล้ายกับผม ถ้ามีอาการ Sapi5 Error หรือ One Call Error หรืออะไร Error ก็ตามเนี่ย ลองมาติดตั้งโฟลเดอร์ที่ 7 Azure ตัวไฟล์ installer ซ้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับ เป็นก็ติดตั้งทับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงมาในนี้ให้เราบ้างหรือเปล่านาะข้อมูลจะถูกเขาดูไปหมดแล้วหรือเปล่า อ่ะ โอเค ก็ดีกว่าที่ต้องลง Windows ใหม่ ก็คิดอย่างนั้นนะครับ นี่ก็เอาข้อสังเกตมาลองดูว่า 1 ประเด็นนี้จะเข้าเกณฑ์กับที่ท่านเป็นอยู่หรือไม่อย่างไร ก็ลองมาแบ่งปันกันดูครับ กับบริการหมอคอม 1414 พลัสกับผมสีโชคนะครับ โชคดีที่ยังเก็บไฟล์นี้ไว้อยู่ ก็เลยแก้ปัญหาได้ไม่ต้องลง Windows ใหม่เนาะโอ้โห จะมีครั้งที่ 3 อีกไหมเนี่ยผม เห็นว่ามีคนโทรมาบ่อยนะ ก็เลยนำวิธีการมาแบ่งปัน ถ้าใครรู้แล้ว ขออภัยด้วย แต่ก็เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว